กราบสวัสดีนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้นะครับพามาชมกับรุ่นใหญ่นะครับ YANMAR EF เจ็ดสองห้า T นะครับอ่าตอนนี้จะใส่กันโคลงมาให้ด้วยนะครับแหม ใหญ่เลยครับ ใหญ่กว่าเดิมเลยครับตอนนี้ อ่าเราพามาชมรอบๆคันนะครับ อ่ายางหน้ายางหลังนะครับ โอ้ยใหญ่มากครับ ผมต้องถอยออกมาเพื่อจะได้เห็นทั้งหมด อ่าด้านหลัง โอ้ใส่กันโคลงตรงนี้ไปนี่แบบ ใหญ่จริงครับ ชมตัวจุดที่นั่งคนขับนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวมาชมการขับขี่กันนะครับสำหรับคันนี้ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ ใบด้านหน้านะครับ ยกได้นะครับยกขึ้นยกลงได้ปกติครับผม ยกลอยนะครับยกหน้าลอยก็ปกตินะครับ ใบดันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพร้อมใช้งานครับผม อยู่ด้านหลังนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับก็ยกขึ้นยกลงได้นะครับอ่า อ่าพี่หมุนโรตารี่หน่อย อ่าโรตารี่หมุนได้ปกตินะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อาจจะฝืดๆหน่อยแต่ว่า นี้เราแก้ไขให้ได้นะครับ อ่า เรามาชม feeling การขับขี่กันนะครับ อ่าตัวรถนะครับ เลี้ยวเดินหน้าถอยหลังก็ไม่มีปัญหานะครับ รถสภาพนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ฝากเก็บไว้พิจารณานะครับ เตอร์มือสอง by โมโจนะครับ มีกันโคลงมาให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ YANMAR EF เจ็ดสองห้า T นะครับอ่าเจ็ดสิบสองแรงม้า ตัวนี้นะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ราคานะครับ อันนี้ราคาเงินสดเนาะ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับอ่าและที่สำคัญเข้าสินเชื่อได้นะครับคันนี้ อ่ามีกันโคลงมาให้ด้วย เหมือนเดิมครับนะใบดันหน้าผานพรวน แล้วก็ service ตรวจเช็คจุดรั่วจุดซึม อ่าเราฟรีนะครับแม่ แต่ว่าคันนี้ก็ ไม่รั่วไม่ซึมนะ เพราะว่าทดลองขับไปแล้ว อ่านี่ก็ลูกค้ามาลอง มีลูกค้ามาลองขับอยู่นะครับ อ่า เห็นว่ามันแปลกตาดีอยากลองขับ <laughs> คันอย่างนี้ใหญ่ๆนะครับรุ่นใหญ่ของทางยันม่านะครับเจ็ดสิบสองแรง ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากมาลองขับนะครับ มาได้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ แยกบ้านโพนะครับอ่าอยู่โคราชติดถนนมิตรภาพนี้นะครับ อ่าผ่านไปผ่านมาจะเจอป้ายใหญ่ๆนะครับ ตลาดแทรกเตอร์มือหนึ่งมือสอง อ่าแวะเข้ามาชมได้ครับ ใครที่กำลังตามหารถสภาพนี้ราคานี้นะครับ อ่า เก็บไว้ประกอบการตัดสินใจได้ครับอ่า มาดูรถตัวจริงได้ ทดลองไถได้ เรามีพื้นที่ให้นะครับด้านหลัง อ่าจะขับเล่นจะ ลองไถลองขึ้นเนินดูอ่าได้หมดนะครับอ่าเรามีทีมช่างคอย ดูแลนะครับอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากมาดูรถมาได้เลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ